นี่นะต้นมะนาวที่เราเปิดแล้วจากเครือเถา จากเป็นเคล็ดลับจากทางสวนของเรา ที่เราจะลดการใช้สารเคมี ฮะเพราะตอนนี้สารเคมีเราจะถูกกีดกันมากในการ ทำพืชสวนพอเราเปิด เอ อี ซี แล้วเราจะเน้นแบบชีวภาพ เราจะทำยังไงให้ธรรมชาติเขาบังคับธรรมชาติได้ เพราะการทำมะนาวนอกฤดูถ้าเราไม่ใช้สารเคมีก็จะไม่ค่อยได้ผลแต่ทีนี้ผมมาค้นพบเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วจากที่ทำมาสิบเก้าปี พอเป็นช่วงฤดูครับ ปล่อยเขาคุมไว้ เครือเถานะฮะนี่ต้นมะนาวอยู่ข้างในนะฮะ โดยที่ว่าพอเราเปิดออกมาปุ๊บเขาจะแทบไม่มีใบเลย พอออกมาแล้วเขาจะติดพอดอกพร้อมใบถ้าติดดอกพร้อมใบมา จะไม่ค่อยหล่นคือติดก็จะติดเลยเป็นทำเป็นผลผลิตของฤดูกาลได้เลยเนี่ยถ้าเปิดแล้วเขาจะเป็นสภาพนี้ใบกลางเขาจะไม่ค่อยมีเนี่ยเนี่ยเขาก็แตกแล้วครับเนี่ย ไม่โกหกนะครับถ้าคุณจะดูก็ผมก็จะปิดให้ดูเนาะเขาออกมาแล้วครับดอกกับใบคู่กันมาเลย ถ้าออกมาแบบนี้ ติดลูกกับเปอร์เซ็นต์สูง จะไม่ค่อยหล่นแล้วครับเพราะธรรมชาติเราไม่ใช่ใช้สารเคมีจะไม่มีเป็นพวกเชื้อราพวกอะไรเงี้ยจะไม่ไม่ค่อยมีผล ถ้าเราคุมไว้ได้มากเท่าไหร่เราจะได้เงินมากเท่านั้น